สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Unity Car วันนี้เรากลับมาพร้อมกับหนึ่งในหัวข้อที่ทรงพลังและน่าตื่นเต้นที่สุดในประวัติศาสตร์ขององค์การป้องกันประเทศ ขีปนาวุธบราห์มออ่างสอเสือ สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดจากการพัฒนาร่วมกันระหว่างอินเดียและรัสเซีย ได้กลายเป็นขีปนาวุธที่ถูกจับตามองมากที่สุดในโลก เพราะมันคือสัญลักษณ์แห่งพลังเทคโนโลยีและความเร็วที่ไม่มีใครเทียบได้ บราห์มอสไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดา มันคือผลลัพธ์ของวิศวกรรมขั้นสูง ที่สามารถบินได้เร็วกว่าเสียงถึง สาม เท่า ด้วยความเร็วแมค สามจุดห้า และในรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ระยะยิงถูกเพิ่มขึ้นจนทะลุ แปดร้อย กิโลเมตร ซึ่งหมายความว่าศัตรูจะไม่มีเวลาตอบโต้ก่อนที่มันจะถึงเป้าหมาย การรวมเทคโนโลยีขั้นสูงจากรัสเซียเข้ากับนวัตกรรมของอินเดีย ทำให้บราห์มอสกลายเป็นขีปนาวุธที่ไร้เทียมทานในสนามรบ ขีปนาวุธนี้ถูกออกแบบให้สามารถยิงได้จากทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นทางเรืออากาศหรือพื้นดินซึ่งทำให้มันสามารถใช้งานได้ยืดหยุ่น และเหมาะกับทุกสถานการณ์การรบไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเป้าหมายบนบก กลางทะเลหรือแม้กระทั่งการสกัดเรือรบของศัตรูในเวลาน้อยนิด ระบบนำวิถีของบราห์มอสรุ่นใหม่ยังได้รับการอัปเกรดให้แม่นยำยิ่งกว่าเดิม ด้วยการใช้เรดาร์ขั้นสูงร่วมกับการนำทางจากดาวเทียมที่สามารถเจาะทะลุการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ ขีปนาวุธนี้สามารถตีเป้าได้แม้กระทั่งวัตถุที่เคลื่อนที่อยู่ ด้วยความแม่นยำในระดับไม่กี่เมตร และสิ่งที่ทำให้บราห์มอสโดดเด่นยิ่งกว่าคู่แข่งคือความสามารถในการบินในระดับต่ำเหนือพื้นน้ำ ซึ่งทำให้ระบบป้องกันของศัตรูไม่สามารถจับสัญญาณได้ง่าย ความเงียบและความเร็วผสานกันอย่างสมบูรณ์แบบ ทำให้มันกลายเป็นนักล่าเงียบที่ยากจะหลีกเลี่ยงได้ ในปี สองพันยี่สิบหก อินเดียได้แสดงศักยภาพของบราห์มอสในงานแสดงเทคโนโลยีการทหารระดับนานาชาติ ซึ่งประเทศพันธมิตรหลายแห่งเช่นฟิลิปปินส์ เวียดนาม และอินโดนีเซียต่างแสดงความสนใจในการจัดซื้อเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของตนเอง และสร้างสมดุลในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก บราห์มอสไม่เพียงแต่เป็นขีปนาวุธสำหรับสงคราม แต่มันยังกลายเป็นเครื่องมือทางการทูตที่อินเดียสามารถใช้สร้างพันธมิตร สร้างความน่าเกรงขามและสร้างอิทธิพลในเวทีโลกนี่คือสิ่งที่ทำให้บราห์มอสกลายเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงและอนาคตของประเทศ ขณะเดียวกันโลกก็กำลังเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การสู้รบ ที่เน้นความเร็วความแม่นยำและเทคโนโลยีขีปนาวุธเช่นบราห์มอสจึงมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ ประเทศใดที่ครอบครองเทคโนโลยีเช่นนี้ จะมีโอกาสในการเจรจาและป้องกันตนเองได้ดีกว่าประเทศอื่น แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับขีปนาวุธบราห์มออ่างสอเสือ สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้ คุณคิดว่ามันคืออาวุธที่สามารถเปลี่ยนเกมในสนามรบได้หรือไม่ แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่อง Unity Car ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะตอนต่อไปเรายังมีเทคโนโลยีที่น่าทึ่งอีกมากมายรอให้คุณได้ชม แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ